วัดนี้เหรอบัวที่บัวบอก
ใช่ค่ะ หนูจำได้ คิดว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้แน่ๆ ยังไงฝากพี่ช่วยหาหน่อยนะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่ช่วยหา
โอ้ย หิวจังเลย เมื่อไหร่จะโชคดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยนี่ ใครเนี่ยอะไรเนี่ยโอ๊ยนี่จะจับตัวฉันไปเหรอ ฉันไม่มีอะไรให้หรอกนะโอ๊ย
เธอเอานี่ไปใส่ มันเป็นเสื้อผ้าที่เขาบริจาคมา อย่างน้อยก็น่าจะดีกว่าที่เธอใส่อยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวสิคุณ คุณคุณ เอา อะไรเนี่ย แต่ก็ยังดี อย่างน้อยก็มีเสื้อผ้าดีๆใส่เฮ้ย โหเสื้อตัวนี้นี่มันดูดีมีชาติตระกูลจริงๆเลยแฮะ หืม หนึ่งหมื่นบาท เฮ้ย ของใครเนี่ย ไม่ได้ละฉันต้องรีบเอาไปคืนเขาแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
คุณ คุณตื่น คุณได้ยินฉันไหม เธอ ตื่นเร็ว โอ้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก่อนไปเผื่อจะดีขึ้น ค่อยๆกิน เดี๋ยวสำลัก
อ้า นี่เธอเป็นใครกันเนี่ย
ฉันก็เป็นคนจรเหมือนเธอนี่แหละ พอดีฉันผ่านมาแถวนี้อ่ะ ก็เลยเห็นว่ามีคนเป็นลม
อ๋อ ขอบใจนะที่ช่วยฉันไว้น่ะ
ไม่เป็นไรเลย เล็กน้อย อ้าวแล้วเธอเป็นลมได้ไงอ่ะ หรือว่า มีคนคิดจะทำร้ายเธอ
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นหรอก คือ มันเป็นแบบนี้ ฉันนอนอยู่ดีๆใช่ไหมแล้วก็มีผู้ชายคนนึงน่ะ เอาเสื้อเนี่ยมาให้ฉันใส่ แล้วฉันก็เอาเสื้อตัวนี้มาใส่ แต่ฉันก็เห็นไอ้ใบเนี่ยมันตกอยู่ที่พื้นพอฉันเอาขึ้นมาอ่านมันก็คือ บัตรภัตตาคารอาหาร มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ฮะ หนึ่งหมื่นบาทเลยเหรอ
ใช่หนึ่งหมื่นบาทเลย ฉันก็เลยตั้งใจว่าจะวิ่งเอาบัตรอันเนี้ยไปคืนเจ้าของ แต่หาเท่าไหร่ฉันก็หาไม่เจอเลยอะ จนฉันวิ่งจนหอบจนเธอเห็นสภาพฉันกลายเป็นแบบนี้นี่แหละ
โห ก็แสดงว่า เสื้อตัวนี้ก็เป็นของเธอแล้วสิ ฉันว่านะ เธอเอาบัตรเนี่ยไปหาอะไรดีๆกินดีกว่า
แต่ว่า ถ้าฉันทำแบบนั้นฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังขโมยของของคนอื่นอยู่เลยอะ
เธอนี่มันเป็นคนดีเกินไปจริงๆ คิดอะไรมากขนาดนี้ บางทีเจ้าของเสื้อตัวเนี้ยเขาอาจจะอยากให้เธอจริงๆก็ได้ ฉันว่าเธออะเอาบัตรนี้ไปภัตตาคาร แล้วไปหาอะไรดีๆกินสิ
แต่ว่า
เอาน่า เชื่อฉันสิ เอาไปหาอะไรดีๆกินเถอะ
มันจะดีเหรอ แต่ว่า นี่มันไม่ใช่ของของเรานะ
เฮ้ย เธอเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นข่าวดวงดีของเธอก็ได้
อืม ก็ได้ ฉันจะไปก็ได้ แต่ว่า เธอต้องไปกับฉันด้วยนะ ถือว่าฉันตอบแทนที่เธอช่วยฉันเอาไว้ไง
อืม
ห้ามปฏิเสธ ถ้าเธอไม่ไปฉันก็จะไม่ไปจริงๆด้วย
อ่าอ่าอ่าไปก็ไป
นี่พวกเธอสองคนอะ แต่งตัวอย่างเงี้ยห้ามเข้าไปในภัตตาคารนะ รีบออกเลย
นี่ เรากลับกันเถอะ ดูสภาพเราแต่งตัวสิ เขาไม่ต้อนรับเราหรอก
ไม่ ฉันจะกินร้านนี้ ทำไมฉันจะกินไม่ได้ ก็ฉันมีบัตร voucher ของร้านเนี่ย
นี่มัน voucher Platinum ยังไงขอโทษพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะครับผมไม่ทราบว่าพวกคุณมี voucher ของทางร้าน ยังไงเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ยังไงเชิญคุณลูกค้านั่งตามสบายเลยนะครับที่นั่งตรงนี้เป็นที่นั่งพรีเมียมที่สุดในร้านแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้คนในครัวเนี่ยเก็บวัตถุดิบระดับพรีเมียมมาให้พวกท่านทั้งสองคนครับ
เธอจะกินอะไร
เออ เออ
สรุปเธอจะสั่งอะไร
เออฉัน ไม่รู้ว่าฉันสั่งอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอก ฉันไม่เคยเข้าร้านอาหารแบบนี้ ดูภาษาสิ ภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกอ่ะ
เธอก็สั่งมั่วๆสักสิบอย่าง สั่งมาเลย voucher เป็นหมื่น ไม่ต้องคิดเยอะหรอก
แต่ ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังขโมยของของคนอื่นอยู่เลยนะ เธอไม่รู้สึกหรอ
โอ๊ย คิดอะไรขนาดนั้น ถ้าเธอไม่สั่งอ่ะ เดี๋ยวฉันสั่งให้
ครับ
ฉันเอา พี่ไฟ เป็นไง อร่อยไหม
อืม ไม่อะ ไม่อร่อยเลยสักนิดนึง มีแต่เมนูแปลกๆ เมนูอะไรก็ไม่รู้ ฉันน่ะนะ กินไปแค่สองสามคำฉันก็อิ่มแล้ว
อืม
แต่ก็อย่างว่าแหละ คนจรไร้บ้านอย่างฉันน่ะ เคยมีโอกาสมานั่งภัตตาคารซะที่ไหนกันล่ะ เออ จะว่าไป ฉันขอถามอะไรเธออย่างหนึ่งสิ
อะไรเหรอ
ทำไมเธอถึงรู้จักเมนูแปลกๆพวกนั้นน่ะ เธอเองก็เป็นคนจรไร้บ้านเหมือนกันกับฉันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ฉันเคยเห็นในทีวีตอนเด็กๆน่ะ พวกพระเอกนางเอกเขาสั่งอาหารหรูๆไง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่จะว่าไปอะนะ อาหารพวกนั้นไม่อร่อยเหมือนในจอทีวีเลยสักนิด
งั้นเอาอย่างนี้ไหม ฉันอะมีอาหารร้านประจำของฉันอยู่ ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่รังเกียจไปกินข้าวกับฉันอีกไหม ถือว่าฉันตอบแทนที่วันนี้เธอเลี้ยงข้าวฉันไง
จริงเหรอ ที่ไหนอะ
เป็นความลับ
ใจร้าย แค่นี้ก็บอกไม่ได้
เธอนี่ขวัญอ่อนจริงๆเลย
โอ๊ย ฉันตกใจมากเลยนะเนี่ย นี่ถ้าสมมุติว่าฉันตกใจมากกว่านี้นะ ฉันถีบเธอยันไปนู่นแล้ว
ขนาดนั้นเลย รุนแรงจริงๆ ขยับไปหน่อยสิ ฉันนั่งด้วยได้ไหม
นี่ สรุปเธอจะพาฉันไปร้านไหนเนี่ยฮะ ฉันหิวมากแล้วนะเนี่ย
หิวแล้วเหรอ
อืม
มา ไปสิ เดี๋ยวฉันจะพาไป มาแล้ว
อะไรเนี่ย ไหนเธอบอกฉันว่าเธอจะพาไปร้านประจำไง
ก็นี่แหละร้านประจำของฉัน ทำไม เธอกินไม่ได้เหรอ
เปล่า ฉันก็แค่นึกว่าเธอจะพาฉันไปร้านที่แบบมันเหมือนร้านจริงๆอะ
อ้าว ฉันขอโทษนะ ที่ฉันพาเธอไปร้านดีๆแบบที่เธอพาฉันไปไม่ได้อะ
ไม่ใช่สักหน่อย ฉันแค่จะบอกว่าร้านเนี่ย มันก็เป็นร้านประจำของฉันเหมือนกันนั่นแหละ
จริงเหรอ งั้นเรามากินกันเลยไหม ฉันเอาช้อนมาเผื่อด้วยนะ
อืม
อืม
ได้แค่เลย
แกะเลย
ฉันจะกินไส้กรอกก่อน
กินเลย เนี่ยฉันชอบอันนี้มากเลยนะ อร่อยมาก
อืมน่าอร่อยจริงๆด้วย
อืม
นี่ บัวไปไหนเนี่ย อ่ะ บัว ทำอะไรอยู่เดี๋ยวไปประชุมไม่ทันนะ อะไร จื้อจื้ออะไร
ประชุมเหรอ บัว คืออะไรเนี่ย
ก็ บัวเป็น น้องสาวฉันไง พวกเราสองพี่น้องเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารมากกว่าสามสิบแห่งทั่วประเทศ แล้วตอนนี้บัวก็มีประชุมอ่ะฉันก็เลยมาตาม ส่วน บัวเนี่ยก็คือคนที่เอาเสื้อสูทตัวนั้นให้เธอไงเธอจำไม่ได้เหรอฉันเป็นคนเอาไปให้เอง
เออใช่ ใช่จริงๆด้วย นายคือคนที่เอาเสื้อตัวนี้มาให้ฉัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าบัวคือคนที่เอาเสื้อตัวนี้มาให้ฉัน งั้นก็แปลว่า เธอทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ก็ฉันอยากทดสอบอะ ว่าเธอยังเป็นคนดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เธอจำฉันไม่ได้จริงๆหรอ เราเคยเจอกันมาก่อนจริงๆนะ ถ้าไม่เชื่อ ลองมองหน้าฉันดีๆสิ
น้ำ หิวน้ำ
เฮ้ย คนปะเนี่ย
หิวน้ำ
เฮ้ย เธอ คนปะเนี่ย
หิวข้าว
เธอ หิวข้าว หิวน้ำ เอาวะ อดอีกสักหน่อยก็คงไม่ตายหรอก แต่มันไม่มีข้าวดิ เธอ ฉันมีแค่ขนมชั้นกับน้ำอ่ะ
ให้ฉันเหรอ
อืม เฮ้ย เธอใจเย็นๆ ค่อยๆกินก็ได้ แล้วนี่ เธอมาอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไงเนี่ย
ฉันพลัดหลงกับพ่อแม่อะ ตามหามาหลายวันแล้ว แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจออะ นี่ฉันก็ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนด้วยซ้ำอะ
ก็ที่วัดนะสิ เออ เอาอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเธอหิวเนี่ย เธอก็ไปขอที่วัดเอาแล้วกันนะ ที่วัดน่ะข้าวฟรีน้ำฟรี อย่าปล่อยให้ตัวเองมาอยู่ในสภาพนี้อีกล่ะ เดี๋ยวจะมองเทงเอา ฉันไปเก็บขยะก่อนดีกว่า ไปแล้วนะ กินให้อร่อยนะ ขนมชั้นของฉันนะ
พี่ไปรอฉันที่รถก่อน เดี๋ยวฉันตามไป
โอเค
หลังจากวันนั้น ฉันก็เพิ่งเข้าวัดมาตลอด จนแม่มาเจอตัวฉัน และก็พาฉันกลับ ทุกวันนี้ ฉันยังไม่เคยลืมบุญคุณของข้าววัดเลยนะ ต่อให้ฉันจะได้ไปกินภัตตาคารหรูอีกสักกี่ที่ ฉันก็ไม่เคยลืม ว่าฉันมีชีวิตใหม่ได้ ก็เพราะข้าววัด และก็เพราะเธอด้วยนะ
นี่สรุปเธอเป็นลูกคุณหนูเหรอเนี่ย ฉันก็ว่าอยู่ว่าวันนั้นเธอหายไปไหน นึกว่าโดนจับตัวไปแล้วซะอีก มันผ่านมาหลายปีจนฉันลืมไปหมดแล้วนะเนี่ย
แต่ฉันไม่เคยลืมเลยนะ ก็พยายามมาหาเธอให้ได้ตลอดนั่นแหละ แต่ฉันไม่ว่างอะสิ เนี่ย ต้องทะเลาะกับพี่ยกใหญ่ กว่าจะได้มา พี่ปอ
อะอะไรบัวเสียงดังทำไมอยู่กันแค่นี้เอง
ไหนพี่บอกว่าจะพาหนูไปวัดไง หนูจะไปตามหาคนที่เขาช่วยชีวิตหนู
นี่
เฮ้ย
ก็พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่พาไปรีบเหรอ
รีบดิพี่ เนี่ยผ่านมาเป็นปีละ ไม่รู้ล่ะ ถ้าวันเนี้ยพี่ไม่พาหนูไปนะ หนูจะไม่ช่วยเหลืออะไรพี่อีก แล้วก็จะไม่คุยกับพี่อีกเลยด้วย
โอ้ยนี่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 โอเคโอเคเดี๋ยวพี่พาไปก็ได้อะ
เย้พี่บอลใจดีที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ นั่นแหละ วันนี้ฉันก็เลยได้มาตอบแทนที่เธอเคยช่วยฉันไว้ไง
อืม ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยที่พาฉันไปนั่งภัตตาคารด้วย
ใครบอกว่าฉันจะตอบแทนเธอแค่นั้นล่ะ มาทำงานกับฉันไหม ที่ร้านอาหารนั่นไง มันเป็นร้านของฉันเอง ลองไปเป็นเด็กเสิร์ฟก่อน แล้วถ้าเก่งขึ้นเมื่อไหร่ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้นะ ดีไหม
มันก็ดีอยู่หรอก แต่ว่า เธอไม่รังเกียจฉันเหรอ ไม่กลัวฉันเหรอ ฉันเป็นคนจรจัดนะ
คนจรแล้วไง คนเหมือนกัน และถึงเธอจะเป็นคนจรนะ สิ่งที่เธอมีมากกว่าคนอื่น ก็คือจิตใจของเธอ ขนาดของตกอยู่ในมือเธอแล้วแท้ๆ เธอยังเลือกที่จะตามหา จนลืมสนใจตัวเอง จะว่าเซ่อหรือดีเกินไปก็ไม่รู้ และอีกอย่างนะ เธอเคยช่วยชีวิตฉันไว้ ต่อให้เธอจะพังร้านฉันสักร้านหนึ่ง ฉันก็ไม่โกรธเธอหรอกตุ๊กตา และฉันเชื่อว่าคนดีๆแบบเธอ ต้องทำให้ร้านฉันเจริญรุ่งเรืองแน่ๆ
ขอบคุณนะบัว ฉันขอบคุณเธอมากๆเลย เธอคอยดูฉันได้เลยนะ ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแน่นอน
บัวเสร็จหรือยังเดี๋ยวไปประชุมไม่ทัน
รู้แล้วน่ะเร่งหยุดได้ ตุ๊กตา เดี๋ยววันนี้เธอเข้าไปทำงานที่ร้านฉันได้เลยนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆฉันเข้าไปหา ไปเก็บจานกัน
ทีมงานทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณ พระครูสมุจตุพร จันทสาโร เจ้าอาวาสวัดเกาะจันทาราม ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราที่เอื้อเฟื้อสถานที่วัดให้เราถ่ายทำคลิปนี้ด้วยนะครับ